สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับ มาติดตามกันต่อนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 มา2อันดับโลกของบราซิลและก็ไทยนะครับที่จะเจอกันในแมตช์ ที่ 2 ของสนามที่ 3 หรือสัปดาห์ที่ 3 นี้นะครับที่ประเทศไทย ส่วนใครว่าสาวไทยสู้ตุรกีไม่ได้มาดูสถิติกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าไทยเคยชนะตุรกี 3-0 เซตมาแล้วนะครับ และที่สำคัญ แมตช์ล่าสุดเนี่ยนะครับ ปี 2022 ชิงแชมป์โลกไทยก็เอาชนะตุรกีมาได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับในส่วนของการแข่งขัน Nation League 2023 หรือ VNL 2023 ซึ่งสัปดาห์ที่ 3 สนามที่ 3 จัดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับ โดยที่ไทยจะพบกับตุรกีในวันที่ 29 มิถุนายน 2566 เวลา 20:30 น.เริ่มมีการถ่ายทอดสด การถ่ายทอดสดรับชมได้ก็คือช่อง 7 HD ชมง่ายที่สุดกด 35 ได้เลย ส่วนถ้าใครอยากจะชมที่เว็บไซต์ออนไลน์ก็จะมี teloasia.com รวมถึง bugaboo.tv แล้วก็สื่อออนไลน์ต่างๆที่มีการถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ดูนะสำหรับ แมตช์แรกจะเป็นวันที่ 27 มิถุนายน ซึ่งไทยจะพบกับเนเธอร์แลนด์ ส่วนแมตช์ที่2เนี่ยจะเป็นตุรกี ไทยจะพบกับตุรกีเวลา 20:30 น.ของวันที่ 29 มิถุนายน 2566 เรามีนัดกันอีกแล้วนะคุณผู้ชม รอติดตามชมได้เลย เรามาส่อง ผลงานของตุรกีกันก่อนสำหรับเนชั่นลีก 2023 ซึ่งสนามที่ 1 กับสนามที่ 2 ตุรกีผ่านร้อนผ่านหนาวเก็บแต้มมาเท่าไหร่แล้ว สำหรับแต้มตุรกีตอนนี้ต้องบอกเลยว่าโคตรปังนะ เพราะว่า ตารางคะแนนรั้งอันดับที่ 3 ของการแข่งขันเนชั่นลีกซึ่งจบไปแล้ว 2 สนามสำหรับตุรกีแข่ง 8 แมตช์ชนะ 6 แพ้ 2 มีทั้งหมด 19 แต้มนะครับ ส่วนของไทยเองเนี่ยนะครับแข่ง 8 ชนะ 2 แพ้ 6 นะ มี 8 แต้ม ทีนี้สำหรับตุรกีชนะใครมาบ้างสกอร์เป็นอย่างไร สำหรับแมตช์แรกของตุรกีเลยก็คือเจอกับเกาหลีใต้ซึ่งตุรกีเอาชนะเกาหลีใต้ได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-14 25-17 และ 26-24 แมตช์ต่อมา ตุรกีเอาชนะเซอร์เบีย 3-1 เซตด้วยสกอร์ 24-26 25-17 25-15 และ 25-21 แมตช์ต่อมาตุรกีเอาชนะอิตาลี 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-19 26-24 และ 25-19 แมตช์ต่อมา ตุรกีแพ้สหรัฐอเมริกา 2-3 เซตด้วยสกอร์ 22-25 22-25 25-22 25-11 และ 9-15 ส่วนแมตช์ต่อมา ตุรกีเอาชนะเนเธอร์แลนด์ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 31-29 25-21 และ 25-15 แมตช์ต่อมา ตุรกีแพ้โปแลนด์ 0-3 เซตด้วยสกอร์ 22-25 20-25 และ 28-30 แมตช์ต่อมาตุรกีเอาชนะแคนาดาได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-15 25-22 และ 25-20 แล้วก็ แมตช์ล่าสุดของตุรกีปิดสนามที่ 2 ตุรกีเอาชนะโดมินิกันไป 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-23 25-19 23-25 และ 25-20 นี่คือผลงานของตุรกีในเนชั่นลีก 2023 ซึ่งตอนนี้ถือได้ว่าตารางคะแนนของตุรกีนั้นรั้งอันดับที่ 3 มี 19 แต้มนะครับ ส่วนทีมชาติไทย รั้งอันดับที่ 13 มี 8 แต้ม ทีนี้เรามาดูในส่วนของ อันดับโลก อันดับโลกของตุรกีตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ของโลก มีคะแนนทั้งหมด 326.36 คะแนน ในขณะที่ไทยเราเนี่ยนะครับ อันดับโลกรั้งที่อันดับ 15 ของโลก มีคะแนนรวมอยู่ที่ 193.42 คะแนน
สำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยพบกับ
ตุรกีที่มีการเจอกันเอา
นี่คืออันดับโลกนะครับทีนี้มาดูสถิติครับคุณผู้ชมครับ
6 ครั้งหลังล่าสุดนะครับ ซึ่ง ถือได้ว่าตุรกีก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ชนะไทยมากกว่า แต่ว่าไทยก็เอาชนะตุรกีไปได้หลายครั้งเหมือนกันนะ วันที่ 22 กรกฎาคมปี 2017 เป็นศึกเวิลด์กรังด์ปรีซ์นะครับ ไทยเอาชนะตุรกีไปได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-20 25-22 และ 25-11 ครั้งต่อมาวันที่ 6 มิถุนายนปี 2018 ไทยแพ้ตุรกีไป 1-3 เซตด้วยสกอร์ 25-20 30-28 18-25 แล้วก็ 25-19 ครั้งต่อมา วันที่ 11 ตุลาคมปี 2018 ตุรกีเอาชนะทีมชาติไทย 3-1 เซตด้วยสกอร์ 22-25 25-20 25-22 และ 25-20 ครั้งต่อมาวันที่ 17 พฤษภาคมปี 2019 ตุรกีเอาชนะทีมชาติไทยไป 3-1 เซตด้วยสกอร์ 22-25 25-19 25-21 และ 26-24 ครั้งต่อมาวันที่ 6 มิถุนายนปี 2019 ไทยแพ้ตุรกีไป 0-3 เซตด้วยสกอร์ 16-25 18-25 และ 13-25 ส่วนครั้งล่าสุดนะครับเป็นศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับวันที่ 24 กันยายนปี 2022 นะครับเป็นศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ ทางด้านตุรกีแพ้ไทย 2-3 เซต ด้วยสกอร์ 25-17 29-31 25-22 19-25 และ 13-15 นี่คือสถิติ 6 ครั้งหลังล่าสุดนะครับจะเห็นได้ว่าไทยเราเอาชนะตุรกีไปได้ 2 ครั้งตุรกีชนะ 4 ครั้งนะครับและที่สำคัญไทยเรา ศึกโปรกลางปีนะครับปี 2017 เนี่ย ไทยเราเอาชนะตุรกีไปได้ถึง 3-0 เซตแล้วก็ครั้งล่าสุด เป็นศึก วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ ปี 2022 ไทยเอาชนะไปได้ 3-2 เซตนะก็ถือได้ว่านี่คือผลงานของทีมสาวไทยนะครับ ถือได้ว่าสู้ได้นะเพราะว่าตามสถิติแล้วก็ยังมีสถิติที่สามารถเอาชนะได้แล้วก็แต่ละสถิติเนี่ยนะครับ มีชนะ 3-1 เซตก็มีก็ถือได้ว่าสู้ได้ระดับหนึ่งเลยแล้วก็ แอดมินคิดว่าทักษะฝีมือการเล่นความสามารถไม่น่าจะต่างกันน่าจะต่างกันเกี่ยวกับเรื่องของการแก้เกมแล้วก็ระบบ ในการเล่นของแต่ละคนของทีมด้วยนะครับน่าจะ หักกัน หรือว่า ได้เปรียบกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสำหรับในส่วนของตุรกีเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตุรกีก็ต้องบอกว่าก็ยังน่ากลัวนะเพราะว่า เขามีคะแนนรั้งอันดับที่3สำหรับเนชั่นลีก 2023 ก็ถือได้ว่าแข่ง 8 แมตช์เขาชนะถึง 6 แมตช์แพ้แค่ 2 แมตช์ส่วนไทยเนี่ย แข่ง 8 แมตช์ชนะ 2 แพ้ 6 ซึ่งก็เป็นสถิติที่ค่อนข้างแตกต่างกันแต่ทีนี้เรื่องของสถิติก็เป็นเรื่องที่สามารถที่จะนำมาวิเคราะห์แล้วก็นำมาเปรียบเทียบได้แต่มันไม่ได้หมายความว่า มันจะเป็นไปตามสถิตินะคุณผู้ชม ซึ่งสำหรับแต่ละแมตช์เนี่ย ก็ต้องมาดูกัน ว่าในช่วงจังหวะนั้นๆ ตัวนักกีฬาเองเนี่ยแล้วก็ระบบทีมต่างๆเนี่ยนะครับพร้อมมากน้อยแค่ไหน เล่นเข้าฝักเข้าฝ่ายกันได้ดีไหมรวมถึงระบบการเล่นเป็นอย่างไรตัวนักกีฬาเองนะครับสามารถที่จะฟิตร่างกายแล้วก็สามารถต่อสู้ได้ดีแค่ไหนรวมถึงการวางเกมระบบการแก้เกมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับสามารถทำได้ดีได้แค่ไหนแต่ละทีมเนี่ยก็ต้องมาวัดกันที่สนามเพราะว่ามันเป็นลูกกลมๆคุณผู้ชมซึ่งมันก็สามารถที่จะเป็นไปได้หมดว่าทีมไหนจะแพ้ทีมไหนจะชนะแอดมินเชื่อว่าฝีมือทักษะนะครับสำหรับศึก วอลเลย์บอลเนี่ยเนชั่นลีก2023 หรือว่าเป็นศึก เป็นระดับโลกเนี่ยนะครับแอดมินเชื่อว่าทักษะ ความสามารถที่มาเจอกันเนี่ยแอดมินเชื่อว่าไม่ต่างกันมากเรื่องของความต่างคือ การที่จะทำยังไงทำให้เป็นทีมเวิร์กแล้วก็สามารถที่จะหาจุดอ่อนแล้วก็สามารถที่จะ หาจุดทำแต้มได้ นะครับแอดมินเชื่อว่าอย่างนั้นนะทีนี้ ตอนนี้นะครับก็จะมีรุ่นพี่ เนี่ยนะครับ7เซียนเป็นตัวแทนนะเขาก็จะไปซ้อมให้กับทีมสาวไทยนะครับที่จะลงแข่งในสนามที่3ที่ประเทศไทยนะครับเขาก็จะมีการวางแผนกันนั่นแหละนะครับก็มาดูบรรยากาศกันคุณผู้ชม ก็ขอส่งแรงเชียร์แรงใจนะครับให้กับสาวไทยเนี่ยเอาชนะ ในแมตช์สนามที่3ให้ได้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ขอให้ ชนะอย่างถล่มทลายเลยนะครับชนะทั้ง4แมตช์ไปเลยในสนามที่3นะครับเพื่อลุ้นรอบที่ลึกขึ้นแล้วก็โกยคะแนนกลับมาสนามที่2ปล่อยไปช่างมัน เก็บข้อผิดพลาดในสนามที่2มาแก้ไขสนามที่3ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เอาใจช่วยสาวไทยคุณผู้ชมครับเรามีนัดนะ เรามีนัดสำหรับเรื่องของแมตช์แรกเนี่ยนะครับวันที่27นะเวลา 20:00 นเจอกับเนเธอร์แลนด์ส่วนแมตช์ตุรกีเนี่ยนะครับวันที่29นะครับวันที่29เวลา 20:00 น เราเจอกับตุรกีนะครับคืนวันที่29โดยตรงเลยนะครับแล้วก็คืนวันที่27โดยตรงเลยนะครับไม่ใช่เวลาของวันนั้นวันนี้เหมือนที่แข่งที่บราซิลนะบางคนก็งง อันนี้แอดมินก็นำมาแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาด การสรุปผลวอลเลย์บอลและข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆสวัสดีครับ